สวัสดีเพื่อนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ฟังก์ชัน Custom Texture ครับในตัวโปรแกรม Citra กันนะครับ เอาล่ะเราจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆดาวน์โหลดตัวmod HD Texture ตรงนี้นะครับ ในเว็บไซต์เลยนะครับ อันแรกจะเป็น9 กิกเนี่ยจะเป็นแบบ mod จะเป็น HD Texture รวมพวกการแก้ไขต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น HD Map HD Monster NPC Character HD Effect แล้วก็ UI อย่างเงี้ยมันจะรวมไว้เลยนะ ถ้าใครจะดาวน์โหลดแบบแพ็คเดียวก็โหลดตรงนี้เลยนะฮะ เอาล่ะให้เราไปที่ตัว emulation นะครับ ไปที่ config นะครับ ให้เราไปที่กราฟิกนะครับ แล้วก็ติ๊กตรง use custom texture ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามันติ๊กอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็ติ๊กไปนะครับ ส่วนการตั้งค่าเนี่ย ผมแนะนำให้ ปรับเป็น 4x negative นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะติ๊กtexture filter นี้ให้เป็น anime 4K นะฮะ ตรงนี้ 3D mode ให้ปรับเป็น off นะครับ ประมาณนี้ทำการกดโอเคนะฮะ วิธีการลงตัว HD Texture ก็กดคลิกขวาที่ตัวเกมเลยครับ แล้วไปที่ Open Custom Texture นะครับ แล้ว ไฟล์ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมาในเว็บไซต์นะครับ ก็ให้ทำการ เอามาลงในเอาไฟล์พวก HD Texture ทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น HD Map HD Model UI Monster Armor Weapon อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ก๊อปมันมาลงในนี้หมดเลยนะครับ ไฟล์จะขนาดประมาณ 9 กิกหรือเปล่า ถ้าไม่แน่ใจนะ อันนี้รอมันโหลดประมาณ 9 กิกประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะใช้พื้นที่ในส่วนหนึ่งนะ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ เพื่อนๆก็แบ่งพื้นที่เอาเองนะครับ ในไดซีของเพื่อนๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะอยู่ในได E นะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าผมได้ทำการย้ายตัวไฟล์โปรแกรมให้มันอยู่ในไดเดียวกันนะครับ ถ้าปกติมันจะอยู่ในได C เนี่ยแหละปกติก็จะตามนี้เลยนะครับ หลังจากลงตัว mod HD ต่างๆ แล้วนะครับ ก็ให้ทำการเข้าเกมไปเลยนะครับ กดดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ ซึ่ง mod HD ต่างๆ เนี่ย mod HD แต่ละเกมเนี่ยมันก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ บางเกมก็ แก้ไขแค่ตัว UI อย่างเดียวนะครับ ไม่แก้ไขพื้นผิวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด mod เกมเวอร์ชันอื่นไว้แล้วกันใต้คลิปนะครับ นี้เพื่อนๆก็จะดูเห็นไหมมันดูคมชัดขึ้นนะครับ ถ้าใครเคยเล่น Citra แล้วก็เล่นเกม Monster Hunter มาก่อนนะครับเพื่อนๆก็จะรู้เลยว่าในตัวพวกนี้นะตัวอักษรนี้มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นหน้าโลโก้นะครับ ก็จะดูคมชัดขึ้นนะฮะ เห็นไหมเพื่อนๆดูคมชัดไหมตัว character นะฮะ พอดีผมได้ทำการลงตัว แชทตัวนี้ด้วยนะฮะ ก็คือเพิ่มความละเอียดตัว HD เพิ่มความละเอียดตัวละครให้มันดูคมชัดขึ้นแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็บังคับให้มันใช้โหมด 3D นะครับ ในการ render แล้วก็ลบพวกรอยหยักต่างๆนะครับ ประมาณนี้ผมใช้โค้ดด้วยนะ ถ้าใครอยากใช้ก็ผมจะทิ้งลิงก์โค้ดเอาไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ จริงๆผมเคยสอนใช้ตัวฟังก์ชันนี้ไปแล้วนะครับ สามารถย้อนไปดูได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะครับ แล้วก็ไปดูแผนที่ต่างๆนะว่ามัน มีการแก้ไขมีการเพิ่มความละเอียดจริงๆหรือเปล่านะครับ นี้ผมก็ต้องขอย้ำเลยนะครับว่าแต่ละเกมเนี่ยมันก็จะมีการแก้ไขไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็จะดูเลยนะดูคร่าวๆนะครับเห็นไหมมันจะดูคมชัดขึ้นใช่ไหมฮะ ลองเข้าไปดูในบ้านเรานะฮะ เห็นไหม มีการแก้ไขทุกส่วนนะครับสำหรับตัวเกม Monster Hunter นะครับสำหรับเกมอื่นผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พวก mod HD Texture เกมอื่นๆไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ๋อต้องออกจากที่นี่ก่อนนะฮะถึงจะ ไปทำ quest ได้นะครับ ผมจะพาไปดูพวกรายละเอียดของ monster นะครับ ผมก็ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ตัวเกม Monster Hunter ตอนนี้ครับมันมีการแก้ไขหลายๆส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HD Texture Monster แล้วก็พวก UI ต่างๆนะครับ มีการแก้ไขหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธก็ตามนะ ชุดเกราะอะไรเงี้ย ผมรู้สึกผมจะตามไม่ทันนะฮะพอดีผมใช้คีย์บอร์ดเล่นนะ มันก็จะเลยจะดู ประมาณนี้แล้วกัน อาจจะมีพวกเอฟเฟกต์พวกอะไรเงี้ย มันก็จะดูคมชัดขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Mod HD Texture นะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เจอในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ